Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีในช่วงบ่ายๆครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับ ช่วงนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่ สำหรับวันนี้ก็จะได้นำเอามีด ด้ามงาในยุคต้นๆของช่างสอนมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ เพราะการเข้าด้ามฝักนี่ก็เป็นแบบสไตล์แบบ ยุคต้นนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับ ถ้าชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมทำวิดีโอออกไปทาง YouTube จะได้เตือนว่ามีวิดีโอใหม่ออกมาแล้วนะครับ หรือพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผม อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรกับผมนี่ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แหละนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับหมายเหตุอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ ให้เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นเพราะเพราะ ไอ ดี ไลน์ นั้นมันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ โอเควันนี้ผมจะเอามีดจากท้องถิ่นที่ผมได้มานะครับเอามาให้กับพี่น้องได้ชมแถวหนองโพนั่นแหละนะครับ อ่ะเริ่มต้นจากเล่มเล็กนี้นะครับ เป็นงานช่างสอนในยุคต้นๆของช่างสอนก็ในราวปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆนิดๆนะครับ อ่ามาดูลักษณะของของมีด อ่าการเข้า การเข้ากัน ตรงนี้เป็นเงินโบราณนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นเงินโบราณแบบโบราณโบราณนี่แหละ ถูกใช้มาอย่างโชคโชนเลยนะครับ เนี่ย ถูกใช้มาอย่างโชคโชนแหมอย่างเงี้ยต้องไปให้ช่างทางพยุหะในยุคก่อนโน้นทำนะครับเป็นแหมแบบ มีดยุคต้นนะครับเป็นแหมแบบมีดยุคต้นแต่ว่ามีดเล่มนี้เป็นเป็นมีดของช่างสอนในยุคต้นนะ เนี่ยเป็นเงินนะครับอันนี้เป็นเงินเลยนะอันนี้เป็นเงินนะครับเห็นไหมครับเป็นเงินโบราณอย่างเงี้ยนะครับนี่ เก่า รอยเงินบริเวณนี้ก็ผุไปเยอะแล้ว ความเก่าของเขาแล้วก็การถูกใช้ถูกอะไรของเขาเนี่ย ดูลักษณะงา อันนี้เก็บเลยนะครับเก็บยาวเลยนะเล่มนี้ชาวบ้านเขาเก็บมายาวตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ เป็นสมบัติตกทอดกันมาของชาวบ้านหนองโพนะ เนี่ยงาแท้ๆงาเก่าๆธรรมชาติลึกๆดูง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ดูง่ายมากนะครับ ความยาว เดี๋ยวผมดูความยาวนะครับ ความยาวเนี่ย เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับรวมด้ามและฝักนี่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับเนี่ยรวมด้ามเลยเนี่ยเจ็ดนิ้วครึ่งถือว่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับเลยไซส์กระเทยมานิดนึงนะครับ มีดดูง่ายมากนะครับอย่างนี้เล่มเดียวเที่ยวได้ทั่วไทย ตรงกลางตอกตัวนะไว้นะครับเป็นลายเสมาใบโพ ในยุคต้นๆของช่างสอนนะครับ เหล็กเป็นเหล็กดี นะเหล็กอย่างนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมนะครับ บางบางจุดมันก็ผุเห็นไหมครับแต่บางจุดมันแห้งมันผุเห็นไหม แต่ว่าเหล็กมันไม่เป็นสนิมอะนะครับ โอ้โหตอกอักขระยัน ยันปลายเลยนะครับ เพราะว่าการตอกอักขระในยุคต้นๆนั้นอาจจะยัง ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ช่างนะครับก็ตอกอาจจะ คิดว่ามันจะไม่ จะไม่พอตอกยันปลายสุดๆเลยนะครับเนี่ยตอกยันปลายสุดๆเลย นะ เนี่ยเป็นลายเสมาใบโพของช่างสอนนะครับ อันนี้คาถาอะไรเนาะนี่เนาะ อืม ผมอ่านยากเลยนะครับอย่างนี้ แต่เก่ามากนะครับเก่ามาก มีดคมนะครับนี่บริเวณนี้มีดคมปิดเลยนะคมเหมือนมีดโกนเลยนะครับนี่บริเวณเนี้ย แสดงว่าถูกฝนมาด้วยนะครับถูกฝนใช้มาตั้งแต่ยุคโบราณนะ เก่าๆเฉพาะใบมีดนี่เท่าไหร่เนี่ยเฉพาะใบมีดนี่ยาวประมาณสี่นิ้วครึ่ง ยาวสี่นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามแล้วฝักเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ อืม ไม่รู้เป็นคาถาอะไรนะครับเนี่ยผมอ่านไม่ออกเลย นี่เหมือนกันนะครับ อ่านยากมาก คาถาบทพิเศษเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอ้เก่าสุดๆนะครับเก่ามากเล่มนี้สวยมากนะครับ เนี่ยการการเข้าด้าม การเข้าด้ามและการเข้ากันบริเวณนี้ก็คือเป็นแหมจาก ร้านเงินร้านทองทางพยุหะนะครับ นี่แบบนี้แต่ว่า ฝักนั้นเขาทำแบบบ้านๆนะครับฝักฝักก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับฝักก็จะเป็นแบบบ้านๆแบบนี้ เนี่ย เล่มอย่างนี้แหละครับถ้าเป็น ถ้าเป็นฝักอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะถ้าเป็นฝักแหมเงินอย่างนี้ทั้งหมดนะเล่มนี้ก็ราคาเยอะนะแต่นี่มันเป็น ด้าม ฝักเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้ เราสามารถเอื้อมถึงนะครับมีดแบบนี้ เราสามารถเอื้อมถึง ดูพวกโลหะพวกนี้นะมันเก่ามากเห็นไหมครับ ไม้เมยก็เก่ามาก โน่นนะครับ เก่าสุดๆนะครับนี่จากชาวบ้านหนองโพนะ เห็นไหมครับ เนี่ยมีดมันดูง่ายมากนะครับมีดดูง่ายสุดๆแล้วนะครับ นี่แหมก็เป็นแหมเงินเนี่ยเป็นแหมเงินโบราณ งาก็ งาก็ดูง่ายไหมครับงาดูง่ายเก่าคลาสสิก คลาสสิกตั้งแต่มีดคลาสสิกตั้งแต่พวกแหมพวกอะไรพวกนี้แล้วนะครับใบมีดก็คลาสสิก เนี่ยธรรมชาติจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับเล่มนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูอีกเล่มหนึ่ง อาจจะรีวิว สั้นๆนะครับพี่น้องอาจรีวิวสั้นๆ มาดูอีกเล่มนี้ผมก็ได้มาจากในท้องถิ่นเหมือนกันนะครับเล่มนี้ก็มีลักษณะแบบเดียวกัน ก็คือเป็นมีดช่างสอนนะครับ เป็นมีดช่างสอนนี่ก็ได้มาจากท้องถิ่นดูงาดีที่เขาเก็บกันมาอย่างเงี้ยนะครับ มีดแบบนี้ใช้สบายใจไม่ต้องสะดุ้งไม่ต้องสะเทือนไม่ต้องอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามีดมันดูง่ายนะฮะมีดมันดูง่ายมาก ดูเนี้ยงาเงยนี่ก็ดูง่ายแม้เก่าลึกเลย นะครับ ฉิดเฉียดร้อยปีอ่ะ แล้วแหมก็เป็นแหมเงินเห็นไหมครับนี่แหมเงินแบบโบราณด้วยไม่ใช่แหมเงินใน ในยุคกลางจริงๆนะครับเป็นแหมเงินในยุคต้น นะในยุคต้น เป็นยุครอยเชื่อมระหว่างยุคระหว่างยุคต้นตอนปลายกับยุคปลายตอนยุคกลางตอนต้นนะฮะ ยุคต้นตอนปลายกับยุคกลางตอนต้นมาเชื่อมต่อกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเงินแท้เป็นอย่างนี้นะครับนี่เงินแท้ เงินแบบนี้แหมแบบนี้จะต้องสั่งทำจากร้านเงินร้านทองทางพยุหะในยุคโน้นเท่านั้นนะครับ อ่าเป็นแผ่นเงินทั้งหมดและเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะครับ ส่วนมีดก็เป็นมีดลายเสลายลายนาคสมพงษ์ของช่างสอนนะครับ ลายนาคสมพงษ์ ดูความเก่าเดี๋ยว เอา สุดยอดของความคลาสสิกนะครับมีดเล่มนี้ เห็นไหม ดูง่ายมาก เชื่อไหมมีดเล่มนี้เหมือนกันนะครับถ้ามีดเล่มนี้แหมเป็นลักษณะแบบนี้พูดกันราคาไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าแหมเป็นอย่างนี้ถ้าแหมทั้ง ถ้าฝักเขารัดอย่างนี้นะถ้าฝักเขารัดอย่างนี้นะเล่มนี้ราคาพูดกันไม่ถูกแต่เนี่ยฝักเขาทำแบบบ้านๆแบบนี้ อ่าฝักทำแบบบ้านๆแบบนี้ พวกเราก็เลยเอื้อมถึงนะพวกเราเลยเอื้อมถึงก็แค่ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวหน่อยนะฮะเนี่ยแค่นี้เองนะครับแต่ถ้าเป็นฝักและเขารัดแบบนี้นะ ถ้าเขารัดแบบนี้ รับรองยากเลยนะครับ รับรองที่เราจะเอื้อมถึงนะยากเลย นี่ ดูมีดสิครับมีดเล่มนี้ความยาวรวมด้ามและฝักนะครับสิบนิ้ว ความยาวรวมด้ามและฝักสิบนิ้วนะครับ เก่าสุดๆ โอ้เนี่ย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 เหล็กเก่าเป็นอย่างนี้นะครับ เล่มนี้ก็อายุเฉียดเฉียดร้อยปีแล้วนะครับเฉียดเฉียดร้อยปีแล้ว โอ้โหความคลาสสิกแบบนี้ต้องเอามาให้พี่น้องชมชมบ่อยๆนะเล่มนี้นะ <laughs> ต้องให้พี่น้องชมบ่อยๆแล้วนะครับคลาสสิกมากนะครับ เอาเป็นครูได้เลยนะเป็นครูทางด้านเหล็กประเภทที่มันไม่เป็นสนิมเนี่ยนะครับ เหล็กออกขาวๆอย่างนี้หน่อยนะฮะเอาเป็นครูได้เลยเป็นครูไว้ศึกษามีดยุคกลางยุคปลายได้เลยนะครับ นี่ลายมือช่างลายมือช่างสอนเห็นไหมครับ ลายมือช่างสอนเป็นอย่างนี้แล้วก็คราบไคลบริเวณกันมีด นี่บริเวณกันมีด ตรงนี้ก็เป็นสนิมหน่อยเนาะจะว่าไม่เป็นสนิมก็ไม่ได้นะครับตรงนี้มันมีสนิมขุมด้วยสิ นี่ มีสนิมขุมหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมบริเวณนี้ เนี่ยบริเวณเนี้ย ถ้าเกิดสนิมขุมเนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่าสนิมมันแห้งไหมสนิมมันระเบิดมาจากในเนื้อในเหล็กไหมไม่ใช่สนิมที่มันเจาะจากข้างนอกเข้าไปนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าระเบิดมาจากเนื้อในเหล็กอันนี้ก็กำลังจะระเบิดออกเห็นไหมครับ อืม นี่อย่างเงี้ยเก่าจริงนะครับ ดูคราบไคลบริเวณนี้ นี่นะครับแล้วดูเปอร์เซ็นต์เงินนะนี่เปอร์เซ็นต์เงิน นี่แหมยุคต้นเป็นอย่างนี้นะครับแหมยุคต้นแต่มีดเล่มนี้ เป็นยุคต้นตอนปลายและก็เป็นยุคกลางตอนต้นๆรอยเชื่อมระหว่างยุคเขาเรียกว่าชายแดนช่วงเวลากันแล้วกันนะครับ โอ้งานี้ท่อนเบอเริ่มเลยนะ งานี้ท่อนเบอเริ่ม โอ้โหมีดเล่มนี้ต้องบอกว่าคลาสสิกสุดๆนะจริงๆนะ เล่มนี้สุดๆจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงนะครับสุดเลยเล่มนี้นะสุดจริงๆ เนี่ยมีดแบบสไตล์แบบเนี้ยนะครับ นี่ดูง่ายมากเลยนะครับมีดแบบนี้เนี่ยลายนาคสมพงษ์เราดูหน้านาคของช่างสอนนะ นี่ดูหน้านาค นี่ ตอกด้วยคาถาหัวใจพระรัตนตรัยมะอาอุนะครับ ตรงนี้ก็เป็นธาตุสี่นามพะทะตรงนี้เป็นคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นมานะอานกนากากอนอานะอากาอังนะครับ ตรงนี้เป็นหัวใจธาตุอ่าเป็นธาตุกรณีนะครับเป็นธาตุกรณี ตรงนี้เป็นหัวใจอิติปิโสตรงนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะ ทางด้านนี้เป็นรูปองค์พระนะครับตรงนี้เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ สำหรับคาถาธาตุกรณีเนี่ยเขาขุดเจอในแผ่นศิลา ยุคสุโขทัยเลยนะครับเนี่ย นะครับบางทีก็ใช้แทนธาตุสี่ได้ด้วยนะครับใช้แทนแทนธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะเนี่ยนะครับ บางทีก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเป็นเคล็ดสำหรับผู้ที่ถือมีด จะนี่ก็คืออย่าคบคนชั่วพระให้คบคนดี จะพระกะกะนี่ให้มันทำความดีอยู่เนืองนิดสะนี่ก็คือให้พิจารณาความไม่เที่ยงแท้ของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในในโลกนี้จะได้ไม่เกิดความมัวเมาอันนี้ก็คือลักษณะที่เขาทำเป็นเคล็ดไว้นะครับ ทางด้านนี้ก็ มีสนิมนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ท่านได้ชมว่ามีดยุคเดียวกันเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นแหมโบราณแบบเดียวกันเลย เห็นไหมครับ เนี่ยแหมแบบนี้เป็นแหมยุคเดียวกันนะครับ เป็นแหมยุคเดียวเป็นแหมแบบ ยุคต้นๆนะครับใบมีดก็เป็นมีดยุคเดียวกันนะ เนี่ย เป็นมีดช่างสอนเหมือนกันทั้งคู่นะครับมีดช่างสอนเหมือนกันทั้งคู่แล้วงานี้ก็ไม่ได้ทิ้งกันเลยนะครับงาอยู่ในยุคเดียวกันนะ เห็นไหมครับ พอดีผมอยู่ข้างๆทาง นะครับตามชนบทนะครับตามชนบท แต่ผมก็มาต่างจังหวัดหน่อยนะครับมาต่างจังหวัดมาทำธุระนะฮะ อ่า ก็เลยเอามาทำวิดีโอสั้นๆให้กับพี่น้องได้ชมก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำภารกิจอีกหลายอย่างนะครับประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับท่านที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ หรือพี่น้องอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงสำหรับวันนี้ ขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านจงปกป้องคุ้มครองให้พี่น้องมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.